สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พาอัปเดตดู ยามสายๆข้างๆบ้านนี่แหละ เนี่ย ร่วงดีดี ยังไม่แก่ก็ร่วง มันร้อนนะคะ ร้อนมากมันเลยร่วงค่ะ พาเลาะสวนข้างบ้าน พริกขี้หนู พริกนี้ถ้าว่าจะตัดทิ้งก็เสียดายออกดีดี กินไม่ทันจนมันเป็นอันนี้เนี่ย เก็บไม่ทันเนี่ยจนมันเป็นสีขาว กินไม่ทัน พาเลาะให้ดู ข้างบ้าน สวน รถ ถ่ายดู เงียบเหงามาก วันนี้ข้างบ้านเงียบเหงามากเลยดู ถนนก็คือถนนเงียบจริงๆ แต่มะละกอยายเพ็ญ ฮอลแลนด์ ต้นเก่าเขาโอ้ยดกมาก ฮอลแลนด์แท้ ฮอลแลนด์แท้ ไม่ค่อยดก ไม่ใช่ไม่ค่อยดกไม่ออกเลยอ่ะ วันนี้ไม่ออกเลย เนี่ย ต้นยงต้นยางก็โอ้โห เริ่มแล้ว เริ่มจะนั่นแหละเริ่มจะร่วงแล้ว อัปเดตดูสายๆเงียบ เด็กน้อยโตกันหมดแล้ว ไป โรงเรียนอะไรหมดแล้วก็เหงาแล้วคนแก่ นั่นนะ ตัดเมื่อวานนี้เขามาตัดเอาต้นอันนี้ ห่างแล้ว ตัดเอาต้นนี้ไปยางไป เป็นไอ้นี่ ไปเป็น ปลูกไอ้นั่นนะปลูกอะไรนะ เฮ้ยเหงา รถ จะพาไปดูยาง พาไปดูยางจะเป่าที่ออกดีไหมช่วงนี้ ไม่เคยพาเข้ามาดูนานแล้ว ออกดีอะไรงัดแล้ว ยังไม่งัดนี่หว่า งัดเป็นบางนั่น อ๋อ เอาออกมาตรงนี้เลยอะ นี่ โอ้ นี่ จะเป่า วันนี้ไม่ได้กรีดแล้วมั้ง บ้านโน้นออกไหม บ้านนี้ ของวันนี้ส่วนมากจะมีปัญหา ไม่ค่อยออก ยังไม่ได้มานั่นเลย นั่นไปนู้นอ้อมเลยนะ แต่ สู้ของเจ้าเปาไม่ได้เจ้าเปาออกดีกว่า งัดเป็นบาง ต้นปิด เป็นบางต้นก่อน ตรงนี้ดู กรีดมากจนถึง ไอ้นี่มันเห็นนะ กรีดมากเกินไป วันนี้อยู่ วันนี้ไม่อยู่ ทำไมอ่ะ ทำไมมันต้องกระจายอย่างเงี้ย วันนี้ ยายทวดเขาไปรดน้ำมนต์ เห็นมาทางนี้ ขี้เกียจไปหา ก็เรื่องมาก โอ้โหแดดทุกคน แดดมากเลย แดดจริงๆ แดดมากมาย <laughs> ร้อนมาก ร้อนมากเลยวันนี้ เงิดเงิด ไอ้น้องเมย์ยังไม่มาจากเที่ยวไง อ่ะ เพิ่งมาไง เอออันนี้ก็รู้อยู่ว่าไปก็เลยไม่มาเพิ่งจะเดินมานี่แหละ
ไปแล้วมาแล้ว
อะไรยังไม่ได้กินข้าวเลย ยังไม่ได้กินข้าวเหรอมึงเห็นกู
เต็มหม้อเต็มไห
เต็มหม้อเต็มไห มันอย่างนี้แหละมันกินไม่ได้มันเป็นก้อน อะไรเมารถเหรอคะ
เมา
เอ้าเมารถมีเปิดแอร์ด้วยเหรอ
งูตึงม้วน
โอ้บอกว่าอย่ามาเปิดแอร์
งูตึงมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ โอ้นี่แหละอยากอาบนักไม่ใช่เหรอ ไล่ไปแล้วไง ស្រួលហ៎
អូស្រួលស្រួលហើយយើងបានងូតក៏ស្រួល
ងូត
មិនស្រួលរងាក៏រយអូ
ខ្ញុំមិនមានស្តាងឃើញខ្ញុំមិនទៅទេ
ណែអាធំអូយមួយច្រើនងូត
ចាំទៅនោះក្រយាយនិតគេនឹងនំទៅ
ងូតច្រើន
អូថ្ងៃច័ន្ទមនុស្សច្រើន
អូ
យើងលឺពងឯណយប្រាប់ដេកគ្នាថាថ្ងៃច័ន្ទមនុស្សច្រើនបែបតែគេមិនបានទៅ
គេងូតខាងឈុនចូលច្រើននេះអង្គគេមានតែរត់ទៅអាប់គេងូផង
អឺ។